ความหวังไร้ขีดจำกัด เส้นทางรักษามะเร็งต่อมไทมัส ทางเลือกใหม่ไร้พรมแดน
ผมรู้สึกท้อแท้จริงๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมถามศาสตราจารย์ว่าการทำจี้เย็นมีจุดประสงค์อะไร ถ้าผมไม่สามารถเพิ่มโอกาสสำเร็จได้ และถ้าก้อนมะเร็งยังอยู่ ผมก็ต้องกลับไปทำเคมีบำบัดอีก เพราะผมกำลังมองหาทางเลือกอื่น วิธีอื่นนอกจากการทำเคมีบำบัด การรักษานี้มีจุดประสงค์อะไร ถ้ามันทำให้ผมแย่ลง
เคสของเขาจริงๆ แล้ว ที่สถาบันมะเร็งแห่งมาเลเซีย มะเร็งต่อมไทมัสเป็นโรคที่พบได้น้อยมากในมาเลเซีย ที่นั่นจึงไม่มีบันทึกเกี่ยวกับโรคนี้ บางมหาวิทยาลัยแพทย์ เราได้ยินยอมให้บันทึกและสามารถแชร์กับพวกเขาได้ และยังช่วยให้คุณหมอหลายคนได้รับประโยชน์จากข้อมูลนี้ด้วย ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะช่วยบอกคุณหมอนิวะว่าสิ่งนี้สำคัญสำหรับเรามาก และสำหรับทีมงานทั้งหมดด้วย
เท่าที่ดิฉันเห็น จากประสบการณ์ของเรา มะเร็งต่อมไทมัสพบได้บ่อยมาก และผลลัพธ์หลังการทำจี้เย็นก็ดีมาก สำหรับเคสของคุณ ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นเคสที่ดีมาก แต่จากผลชิ้นเนื้อ ปรากฏว่าเป็นเคสมะเร็งที่แตกต่างกันไม่ชัดเจน ดังนั้นนี่จะเป็นเคสที่ท้าทายมาก แต่เราจะยังคงเฝ้าติดตาม และศาสตราจารย์นิวะกับทีมของเขาจะพยายามอย่างเต็มที่
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หวังว่าพรุ่งนี้จะประสบความสำเร็จ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เนื่องจากมะเร็งต่อมไทมัสนี้ห่อหุ้มหลอดเลือดใหญ่เอาไว้ หลอดเลือดดำใหญ่ และกิ่งหลอดเลือดแขนศีรษะ สำหรับเคสแบบนี้ การผ่าตัดเอาก้อนออกทำได้ยากมาก เพราะอยู่ใกล้หลอดเลือดเกินไป การผ่าตัดจึงไม่ใช่ทางเลือก ดังนั้นการจี้เย็นจึงเข้ามามีบทบาท มันได้ผลดีกว่าในเคสแบบนี้ และสลายก้อนมะเร็งบางส่วนหมดฤทธิ์ หลังจากทำให้ก้อนมะเร็งส่วนใหญ่ตาย เราจึงทำเคมีหรือรังสีบำบัดต่อ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น
คุณหมอนิวะคะ เมื่อครึ่งปีที่แล้ว ตอนที่คนไข้ได้รับการวินิจฉัย เขามาปรึกษาคุณ โดยที่ก้อนมะเร็งในตอนนั้นค่อนข้างใหญ่ คุณบอกว่าการจี้เย็นสามารถทำได้ประมาณ 90% แต่ตอนนี้ผ่านมา 6 เดือน ก้อนมะเร็งยุบลงแล้ว เขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมตอนนี้ได้แค่ 70-80% ไม่สูงกว่านี้
ก่อนหน้านี้ ก้อนมะเร็งถูกหุ้มด้วยเนื้อเยื่อที่เราไม่สามารถจี้เย็นได้ เมื่อก้อนมะเร็งใหญ่ เนื้อก้อนมะเร็งจะกินพื้นที่ส่วนใหญ่ ดังนั้นการจี้เย็น 90% จึงเป็นไปได้ แต่ตอนนี้ก้อนมะเร็งยุบลงแล้ว เนื้อเยื่อก็เช่นกัน รวมถึงเนื้อด้านในของก้อนมะเร็ง ขอบเขตที่เราสามารถจี้เย็นได้ก็เล็กลงตามไปด้วย เรายังคงไม่สามารถสัมผัสเนื้อเยื่อได้ ตอนนี้เนื้อเยื่อมีพื้นที่มากขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า ก่อนหน้านี้เราบอกว่าการจี้เย็นสามารถทำได้ถึง 90% แต่ตอนนี้ทำได้เพียง 70-80% เท่านั้น ตัวเลขยังเป็นแค่การประมาณคร่าวๆ เราควรประเมินอย่างแม่นยำระหว่างทำหัตถการ และดูว่าผลเป็นอย่างไร เพื่อดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนหรือไม่ ถ้าไม่มีเราสามารถจี้เย็นเพิ่มได้อีก หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แน่นอนว่าเป้าหมายของเราคือ 100% แต่ตอนนี้ เนื่องจากข้อจำกัดทางการแพทย์ และการประเมินความเสี่ยงอาจเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ถึง 100% เรามาเปรียบเทียบเคสนี้กับลูกโป่งลูกใหญ่ ผิวของมันยังคงขนาดเท่าเดิม แม้ว่าส่วนก๊าซด้านในรั่วออก แต่ก๊าซที่รั่วออกไป ก็ทำให้พื้นที่ที่ครอบคลุมน้อยลง คุณเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บ ดีมากครับ เราทำเสร็จเรียบร้อยครับ เราทำการเจาะจากบริเวณคอ และเจาะจากทรวงอก ดังนั้นส่วนบนและส่วนล่าง ผมจี้เย็นมากกว่าที่คาดไว้ ดังนั้นวันนี้ เราสามารถจี้เย็นก้อนมะเร็งได้ประมาณ 80% ซึ่งช่วยเสริมฐานสำหรับการให้ยารักษาต่อไป
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998